เอาการสวัสดีนะครับผมเพื่อนๆนะครับเนาะสำหรับในลาวพัฒนาของเขานะครับผมสำหรับในคลิปนี้เฮาสิไปที่เลขเด่นเนาะนะครับไปที่เลขเด่นเลขเด่นนะครับใน งวดที่เฮาใส่ในงวดที่ผ่านมานั้นนะครับเนาะมันก็ได้เลขเก้านะครับนะครับอีกอันนึงได้หนึ่งนะครับเคยสูตรนี้เนาะ นะครับเฮาใส่ในงวดที่ผ่านมาเนี่ยตัวนี้นะครับ ในงวดก่อนนะครับชนสาม ชนสามมาสามสองนะครับ แล้ววันที่นี่สำหรับในงวดนี้เนาะ ไอ้สูตรที่สามนะครับสำหรับสูตรที่สามสูตรที่สามได้เจ็ดกับเก้า นะครับ นะครับแล้วก็สูตรที่สี่ได้เก้าชนเก้ากับหนึ่งเขาจับหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งมามามันมาเจ็ดเก้า มาเจ็ดเก้านะครับ แล้ววันที่นี่นะครับเนาะสำหรับในงวดนี้นะครับ สูตรที่ได้เจ็ดกับเก้าเนี่ยงวดนี้มันได้สองกับสี่ มันได้สองกับสี่นะครับ ได้เจ็ดกับเก้างวดนี้ได้สองกับสี่ นะครับแล้ววันที่นี่สูตรที่ได้เก้าตัวเดียวเนี่ยงวดนี้ได้หา ได้หา นะครับเดี๋ยวบางงวดนี้นะบางบางสูตรนี้นะครับ นะครับอันนี้คือตัวเดียวนะครับในงวดที่ผ่านมาเนี่ยมันได้เก้า นะครับ นี่ครับแต่ว่ามันก็จะมักสีเข่า หลักหน่วยเนาะนะครับ ได้เก้างวดนี้ได้หานะนี่ได้หา ได้หานะครับเพราะฉะนั้นนะครับ ในตัวนี้นะครับได้ไปที่ สูตรสองตัวได้สองกับสี่ส่วนนี้ได้หานะสองสี่กับห้านะครับ ถ้าสองสี่กับห้านะครับ สูตรพระเอกของเขานะครับเนาะสองสี่กับห้า ครับ พระเอกของเขาคือตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะเด่นมา สอง นะครับ สี่ นะครับแล้วสูตรตัวเดียวนะครับได้หา นะครับ มันก็จะชนไปที่สี่กับห้าเนาะนะครับ ชนสี่กับห้าเลย นี่ครับสี่กับห้าตัวนี้เนาะ ชนตัวนี้ชนสี่ แล้วก็ชนห้า สองตัวนี้ครับ ชนตัวนี้นะครับแล้วก็ชนตัวนี้ ชนสี่กับห้านะครับ ตัวที่มีสี่กับห้านะครับเนาะอยู่ในนี้นะครับก็จะมีแถบสี่ก็จะมีตัวนี้ นะครับสี่นะครับสี่กับห้าสองแถบนี้เลย ก็จะอยู่ในตัวนี้เลยนะครับเนาะนี่ หนึ่งสองสามสี่นะครับตัวมีสี่กับหานะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม สิบสามคู่นะครับตัดไปคู่เดียวคือเก้าสอง นะครับ เพิ่มเก้าสองเข้ามาตัวนี้มันสิบสี่เนาะตัวที่เอาแต้มสีสมเนี่ยมันสิบสี่คู่กับเก้าสองนะครับถ้าเด่นสี่กับหานะครับถ้าเด่นสี่กับห้าก็จะไปที่ชุดนี้นะครับ เก้าสองนี่ก็ก็ก็ไม่ติดสี่ห้าเนาะก็จะมีตัวนี้นะ เก้าสี่เก้าห้าสามสี่สามห้า สี่หนึ่ง สี่สองสี่สามสี่สี่สี่ห้า ห้าหนึ่งห้าสองห้าสามห้าสี่ห้าห้าไม่เข้าแต้ม สิบสามคู่นะครับ สิบสามคู่นะครับในงวดนี้ นะครับ จะสีเป็น ตัวเด่นนะครับตัวเด่น สองตัว สี่กับห้านะครับมัน สำหรับลาวพัฒนาเนาะสี่กับห้า นะครับ ตัวนี้เท่าใส่แต้มตัวเดียวเนาะแต้มสุดเดียวเดี๋ยวเราจะไปเบิ่งแต้มสูตรที่สองนะครับ อันนี้มันแต้มสูตรที่สองแต้มสูตรที่หนึ่งเอาไปเบิ่งอีกแต้มแต้มอีกสูตรหนึ่งเนาะ เพราะว่าแต้มมันมีสองอันเนาะ ไปแต้มรวมสูตรที่ อันนี้เขาใส่สูตรที่สองนะครับ สูตรที่สอง เดี๋ยวเขาใส่เบิ่งสูตรที่หนึ่งเนาะ สูตรที่หนึ่ง แต้มรวมสูตรที่หนึ่งนะครับ ตัวนี้เนาะ นี่เขาแต้มรวมสูตรที่หนึ่ง นะครับ ถึงวันที่ผ่านมาได้แปด เก้าศูนย์ สามห้าหกเจ็ด แปดเก้าศูนย์สามห้าหกเจ็ด มา สองสองตัวเนาะ แปดห้าเข้าสามแต้มเจ็ดเก้าเข้าหกแต้ม ในงวดที่ผ่านมานะครับ นะ เข้าบนล่างนะครับเข้าบนล่าง งวดที่ผ่านมานะครับสำหรับในงวดนี้ได้ตัวเก่า ได้ตัวเดิมแปดเก้าศูนย์สองสามห้าหกเจ็ด ตัวเก่านะครับเนาะ ได้ตัวเดิม ครับแปด เก้าศูนย์สอง สามห้าหกเจ็ดนะครับ ตัวเด่นนะครับ ตัวที่ชนสี่ไม่ชนนะครับ ชนห้านะ ชนห้า ชนหก ชนเจ็ด ชนแปด ชนเก้า ชนศูนย์ แล้วก็ชนสาม นะ นะครับชนไปหกตัวเนาะ อ่าหกหรือเจ็ดเจ็ดตัวเลย ชนเจ็ดตัวเลยครับไม่มีอยู่สองตัวก็คือสองกับสี่ สองกับสี่นะครับ ตัวที่ไม่ชนเนาะ ชนมาเจ็ดตัวเจ็ดตัวเลยนะครับแปดเก้าศูนย์สาม ห้าหกเจ็ด แปด เก้าศูนย์ สาม ห้า หกเจ็ดนะเจ็ดตัวเลยนะครับ ชนมาเจ็ดตัวเลยนะครับ ตัวที่บ่มีก็คือสี่กับสองนะครับถ้าสี่กับสองนะครับ ตัวที่เป็นสี่แต้มกับสองแต้มนะ สี่แต้มก็จะมีเก้าห้า เก้าห้านะครับ ไม่มีสี่แต้มนะเก้าห้าตัวนี้ นะครับ สามสี่เจ็ดแต้มสามห้าแปดแต้ม สี่หนึ่งห้าแต้มสี่สองหกแต้ม สี่สามเจ็ดแต้มสี่สี่แปดแต้มสี่ห้าเก้าแต้ม ห้าหนึ่งหกแต้ม ห้าสองเจ็ดแต้มห้าสามแปดแต้มห้าสี่เก้าแต้มก็มีคู่เดียวนะครับ มีคู่เดียว ก็จะเหลือไปที่ สิบสองคู่นะครับ เหลือสิบสองคู่เนาะก็จะมีคู่นี้อ่ะหนึ่ง นะครับ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง นะสิบสองคู่เนาะ สิบสองคู่นะครับ ในรอบนี้เนาะสิบสองคู่ นี่นะครับตามที่เราที่ไข่เนี่ยเนาะ นะครับในคู่ชุดเด่น นะครับเลขเด่นนะครับได้สามตัวนะครับ มาได้สองตัวนะครับสี่กับห้านะครับ เลขเด่นสองตัวสี่กับห้า ครับ ถ้าสี่กับห้านะครับถ้ามันเป็นตัวที่มันเป็นตัววิ่งเนาะ เราวิ่งตัวเดียวมันก็ได้หานะวิ่งตัวเดียวได้ห้า นะครับ วิ่งตัวเดียวได้ห้า บันที่นี้นะครับ ถ้าเฮาสิไป ถ้าเฮาสิไปเบิ่งมาครบสองตัวบนล่างเนาะ อันนี้มาครบสองตัวบนล่างตัวนี้เป็นหกตัวเนาะได้หกตัว นะครับจากนั้นก็เป็นเลขเด่นได้นะครับเนาะก็เดินแบบนี้นะครับมันก็จะมาบนล่างบนล่างกันตัวนี้ นะหกตัวเนี้มันจะมาบนล่างบนล่างบนล่าง นะครับสองงวดล่าสุดเนี่ยมานํกันนะครับสองสามก็มาสามสอง อ่านะครับ งวดแปดห้าเจ็ดเก้างวดล่าสุดเนี่ยมาทั้งสามตัวเลยนะครับ เก้าแปดห้าเก้า แปดห้า เจ็ดเก้าเจ็ดเก้า งวดนี้นะครับมันจะมีสี่กับห้าอยู่ตรงนี้นะครับ จะมีสี่กับห้าอยู่ตรงนี้ นะครับ สี่กับห้านะครับเนาะสี่ห้ามีไหม ก็มีสี่ห้าห้าสี่นะ มีสี่ห้าห้าสี่ นะครับ ถ้าจะไปเด่นห้านะครับ ถ้าจะไปเด่นห้าก็จะมี ห้าหนึ่งห้าสองห้าสามห้าสี่ นะครับ เลขห้าอ่าหนึ่งห้ามีไหม ก็จะมีสามห้าสี่ห้านะครับสามห้ากับสี่ห้า นะครับสองตัวถ้าเป็นตัวตัวกลับเนาะ พวกนี้ถือว่ามีตัวกลับนะครับ สองห้า สองห้านะครับ เพราะว่าไม่มีสองเนาะ ในหลักสิบไม่มีสองนะครับ เนี่ยครับอันนี้เป็นสูตรใหม่เนาะสูตรใหม่จับเนาะ หลักสิบกับหลักหน่วยนะครับ เอาออกมาได้สิบ สิบสามคู่ นะครับ เด่นสี่กับห้า สองตัวนี้นะครับ แต่ว่าเด่นจริงๆก็เป็นเด่นเลขห้าเพราะว่า มันมาตัวเดียว สูตรวิ่งตัวเดียว เด่นห้าเนาะ ชน ชนพระเอกของเรานะครับพระเอกในพักไปได้งวดวัน งวดนี้นะครับมันก็มันก็บ่ค่อยนั่นนะมันก็ถ้ามันถ้ามันพักงวดหนึ่งแล้วก็เดินยาวต่อเนื่อง สำหรับในสูตรนี้สูตรที่หกนี่สูตรหาที่ตัว ที่หกนะครับ เอานะครับผมสำหรับในคลิปนี้นะครับเนาะตัวเด่นของเรามาสี่กับห้าเด่นห้านะครับ ก็ห้าก็มีอยู่ทั้งหมดนี้อยู่ในนี้เลยนะครับเนาะนะครับห้าก็จะมีหนึ่งสองสามสี่ห้า หก หกคู่นะครับ มีหกคู่ ตัวที่มีห้านะครับ หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกนะครับ ตัวที่มีห้ามีหกคู่นะครับ เอาเอานะครับผมสำหรับคลิปนี้กล่าวไว้เพียงเท่านี้นะครับขอทุกคนโชคดีนะครับด้านเพื่อนไปเลยนะครับเนาะสวัสดีครับ